นะคะเด็กมีเหตุผลบางอย่างเต็มไปหมดเลยค่ะเมื่อวานหมอเพิ่งจัดการตัวเล็กไปเหมือนกันเรานอนคว่ำอยู่เขาเดินขึ้นมาแล้วเขาก็เอาเท้าเหยียบหลังเราเลยค่ะเหยียบแบบเหมือนกระทืบเราก็อุ๊ยไม่ได้ลูกแบบนี้ไม่ได้หมอไม่ได้เสียงดังเลยนะคะอุ๊ยไม่ได้จุนจุน แบบนี้ไม่ได้ลูกปกติเราไม่ได้คุยกับเขาเสียงนี้ค่ะพอรู้ปั๊บ กระโดดขึ้นไปบนโซฟาแล้วก็ห้อยหัวหลบหน้า ไม่มองผู้ใหญ่พ่อเขาก็จะไม่ยอมจะให้มาขอโทษทันที ก็ดึงลงมาดึงมาเด็กก็ไม่ยอมเด็กก็ก้มหน้าหลบ หมอก็บอกพ่อเขาว่าปล่อยก่อนไม่เป็นไร แล้วหมอก็แค่บอกเขาว่าจุนจุนกลัวเหรอลูกก็ถามเขาแค่นี้ค่ะ เพราะท่าของเขาคือท่าของเด็กกลัวนะคะ ท่าของเด็กกลัวมันต้องอาละวาดแต่ท่าแบบ เอาตัวไปห้อยอยู่กับเก้าอี้แล้วเอาหน้าหลบเรานี่มันท่ากลัวค่ะหมอก็แค่ถามเขาว่าจุนจุนกลัวเหรอลูก กูป้อไม่ได้โกรธที่ลูกเหยียบอย่างนั้นนะแต่กูป้อไม่อยากให้ลูกทำอีก จุนกลัวใช่ไหม ก็หลบแล้วก็ร้องมาม่าลองเรียกแม่ค่ะลองเรียกแม่ <laughs> ลองเรียกตัวช่วย สุดท้าย เราก็เอาลงมาก็สะบัดไม่ให้ก่อนสะบัดไปหาแม่ค่ะพ่อก็จัดการอุ้มไปหาแม่แล้วก็รายงานให้แม่ฟังเรียบร้อยเขาก็เอาเข้ามาโอเคกลัวใช่ไหมก็กอดแม่ไม่มองหน้าเราค่ะเพราะเขากลัวเรา โดยที่เราหมอไม่ได้โกรธเขาเลยแต่เขากลัวนะคะ นึกออกไหมคะสิ่งที่ต้องแก้ก่อนคือกลัว รู้แล้วจนไม่เป็นไรกูป้อไม่ได้จะตีหรือดุลูกที่ลูกทำกูป้อรู้ว่าลูกไม่ได้ตั้งใจแต่กูป้อจะบอกลูกว่ามันทำไม่ได้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆหันมาแม่ก็ค่อยๆปลอบเพราะเด็กกลัวใช่ไหมคะสิ่งที่แม่ก็ทำคือค่อยๆปลอบ ปลอบเสร็จก็ชวนมาเล่นกับพี่เกี่ยวก้อยเล่นกันนะอารมณ์ดีว่ากันไป คุณพ่อมาเฉลยทีหลัง บอกว่าเพราะว่าปกติพ่อเขาให้ลูกเหยียบหลังนวดอะค่ะ เขาก็คิดว่าการเหยียบหลังนวดอาโกเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่กริยาของเด็กๆไม่เข้าใจคำว่าเหยียบกับคำว่ากระทืบหมอก็เพียงแต่สะท้อนว่าอ๋อโกรู้แล้วจุนจุนอยากจะนวดหลังโกป้อใช่ไหมแต่จุนจุนถ้าอยากจะนวดจุนต้องปีนเหยียบแบบนี้ไม่ใช่กระทืบแบบนี้แล้วจุนจุนต้องบอกโกป้อก่อน เท่านี้ค่ะ1 นาทีผ่านไปหลังจากวิ่งเล่นเธอก็วิ่งกลับมากอดคืนเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างก็สงบโดยไม่มีใครต้องร้องไห้โวยวาย ถ้าเราเข้าช่องให้ถูก และยิ่งเข้าเร็วตั้งแต่อายุน้อยแค่ไหนยิ่งง่ายตอนโตเพราะว่าทันทีที่คุณพ่อคุณแม่เข้าช่องอารมณ์ของลูก คุณกำลังสอนให้ลูกรู้จักอารมณ์นะคะคุณกำลังสอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์กลัวของตัวเองเข้าใจอารมณ์โกรธของตัวเอง เข้าใจอารมณ์เศร้าเสียใจของตัวเอง และเมื่อเขาได้รับการดูแลอารมณ์โกรธกลัวและเศร้าอย่างไรจากผู้ใหญ่ เขาจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลอารมณ์โกรธกลัวและเศร้าเสียใจของคนอื่น และของตัวเองในรูปแบบนั้น ถ้าเขาทำผิดเราดูแล อารมณ์โกรธของเขาด้วยความโกรธเวลาเขาโตขึ้นเขาจะปะทะกับคนที่โกรธด้วยความโกรธเช่นกัน เวลาเขาต้องเป็นผู้จัดการร้านที่เจอลูกค้าโกรธเขาก็จะหยุดตัวเอง ไม่ให้ปะทะลูกค้าไม่ได้เพราะเขาเรียนรู้ว่าการโกรธปะทะด้วยความโกรธแต่ถ้าเขาถูกดูแลด้วยความเข้าใจหรือเห็นใจอารมณ์ เวลาเขาทำงานกับคนหรือเจอใครก็ตามในอนาคตที่มีอารมณ์ด้านลบเขาจะเข้าหาด้วย empathy ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำกับเขามีความหมายมากเหลือเกินนะคะ ทำอะไร เขาเรียนรู้อย่างนั้นโอเคนะคะ